วัสดีค่ะ ชาวเกษตรกรสวนมันสำปะหลังเนาะค่ะ มาคือเก่าจ้ะ อาชีพปลูกมันสำปะหลัง อาชีพปลูกมันสำปะหลัง เป็นอาชีพเกษตรกรรมที่ต้องมีการวางแผน จัดการตั้งแต่การเตรียมดิน การเลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่เหมาะสม และการดูแลรักษา เช่น ใส่ปุ๋ย และการจัดการศัตรูพืช ซึ่งปัจจุบันจะมีการนำอิเล็กทรอนิกส์เนาะค่ะ และแนวทางใหม่ๆ มาช่วยเพิ่มเติม มาช่วยผลผลิตและลดต้นทุนของชาวเกษตรกรบ้านเฮา เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ การเตรียมตัวและการจัดการเนาะค่ะ เตรียมดินให้สมบูรณ์ โดยอาจใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักหว่านลงในแปลงก่อนยกร่องสิปลูกมันเนาะจ้ะ ช่วยให้มันสำปะหลังนี่เติบโตได้ดีขึ้นมากๆ เลยจ้ะ ให้เกษตรกรบ้านเฮาเลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์เนาะค่ะ มีอายุประมาณ 9 เดือนถึง 1 ปีเนาะค่ะ และควรจัดการท่อนพันธุ์ให้พร้อมก่อนปลูกเพื่อปกป้องแมลงศัตรูเนาะค่ะ กำหนดระหว่างต้นและแถวให้เหมาะสม ระยะห่างระหว่างต้น 1 เมตร และระหว่างแถว 1.2 เมตรเนาะค่ะ ต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้น เพิ่มให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ ให้ชาวเกษตรกรป้องกันแมลงและโรคพืช โดยการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีก่อนเด้อพี่น้องค่อยปลูก เพื่อลดความเสี่ยงจากเพลี้ยแป้งเนาะค่ะ ชาวเกษตรกรนี่ส่งผลผลิตไปที่โรงงานแป้งหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อสร้างรายได้ โดยผู้ผลิตสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มรายได้ของเกษตรกรเนาะค่ะ ชาวเกษตรกร มามื้อนี้กะเจาะเทคนิคปลูกมันสำปะหลังแบบเกษตรกรรุ่นใหม่ แนวควบคุมต้นทุนบำรุงโดยตรง ได้ผลผลิตกว่า 9 ตันต่อไร่เนาะค่ะ มันสำปะหลังที่มักสิเจอก็คือ ผลผลิตตกต่ำจากดินเสื่อม เนื่องจากพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นดินล้วนปนทรายหรือดินทราย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ และง่ายต่อการชะล้าง หากปลูกมันสำปะหลังต่อเนื่องกันนานๆ โดยขาดการปรับปรุงดิน อาจสิส่งผลให้ลดลงเรื่อยๆ แต่ละปีแต่ละปีจ้ะ เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงดินทุกปี ใส่ปุ๋ยคอก หรือเอาปุ๋ยขี้ไก่แกลบมาหว่านก่อนก็ได้ หว่านทุกปีเนาะจ้ะ พื้นดินมันจั่งสิบ่ทรุดโทรมเนาะจ้ะ เพราะว่ามันได้รับปุ๋ยเต็มที่ มันสำปะหลังนี่จัดอยู่ในพื้นที่ต้องการน้ำน้อย มีการเจริญเติบโต และปริมาณผลผลิตก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนคือกันจ้ะ การปลูกมันสำปะหลังโดยอาศัยน้ำฝนเนาะค่ะ และนำให้เกษตรกรปลูกในระยะที่เหมาะสม เดือนพฤษภาหรือมิถุนาเนาะจ้ะ ส่วนแนวโน้มธุรกิจอุตสาหกรรม 2568 ถึง 2570 อุตสาหกรรมมันสำปะหลังเนาะค่ะ แนวโน้มอุตสาหกรรมมันสำปะหลังโดยรวมแล้ว ปี 68 ถึง 70 นี่ ผลผลิตมีทิศทางทรงตัวหรือเติบโตต่ำ ตามสภาพภูมิอากาศที่ผันผวนจากผลของปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญา ที่เกิดขึ้นสลับกัน โดยมีแนวโน้มและเผชิญกับภาวะภัยแล้งที่อาจกลับมาสร้างความเสียหายแก่ที่จะออกในปี 2570 ได้อีก ต้องการผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังในประเทศมีแนวโน้มขยายตัวจากอุตสาหกรรมต่อเนื่องเนาะค่ะ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหาร และอุตสาหกรรมเอทานอล ตามภาวะเศรษฐกิจและการขนส่งที่จะทยอยฟื้นตัว ส่วนปริมาณการส่งออกในช่วงปี 68 ถึง 69 มีทิศทางขยายตัวตามความต้องการมันเส้นจากจีนที่เพิ่มขึ้นชดเชยสต็อกข้าวโพดในจีนที่ลดลงเนาะค่ะ เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องภายในประเทศที่ยังมีศักยภาพในการเติบโตเนาะค่ะ เน้นนโยบายการขึ้นภาษีของสหรัฐ อาจมีผลจำกัดการเติบโตของตลาดส่งออกโดยรวมแล้ว นอกจากนี้ ปี 2570 ปริมาณส่งออกมีแนวโน้มหดตัวจากปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบภายใต้ปรากฏการณ์เอลนีโญที่คาดว่าจะกลับมา ขณะที่แหล่งนำเข้าวัตถุดิบจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะ มันเส้นบ้านเฮาคาดปริมาณส่งออกจะอยู่ที่ 2.5 ถึง 3.3 ล้านตัน ขยายตัวเฉลี่ย 6.6 ถึง 8.6 เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนาะจ้ะ ปี พ.ศ.
2568 ถึง 2569 ตลาดจีนมีแนวโน้มต้องการนำเข้ามันเส้นเพื่อชดใช้ราคาข้าวโพดภายในประเทศที่ราคามีทิศทางสูงขึ้น จากปรากฏการณ์เอลนีโญอาจส่งผลให้ปริมาณส่งออกมันเส้นจากไทยไปตลาดจีนหดตัวลงเนาะค่ะ แม้ว่าความต้องการของอุตสาหกรรมต่อเนื่อง คาดปริมาณส่งออกจะอยู่ในระดับ 1.6 ถึง 1.10 ล้านตันเนาะค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งราคามันเส้นเนาะค่ะ ราคามันเส้นผู้ส่งออก สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยเนาะค่ะ วันที่ 15 ตุลาคม 68 ราคามันเส้นผู้ส่งออกนะคะ ชลบุรี อำเภอเมือง 6 บาท 20 นะคะ เนินหิน 6 บาทจุด 65 บางปะกง 6 บาทจุด 15 สตางค์ถึง 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ บางไทร 6 บาทจุด 10 สตางค์ถึง 6 บาทจุด 50 สตางค์นะคะ นครหลวงนะคะ 6 บาทถึง 6 บาทจุด 10 สตางค์นะคะ ลพบุรี 6 บาทค่ะ อันนี้ก็คือราคามันเส้นเนาะค่ะ ผู้ส่งออกเนาะค่ะ ส่วนราคามันสำปะหลัง หัวมันโรงแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นจะรับซื้ออยู่ชลบุรี 1 บาท 85 สตางค์ถึง 2 บาทจุด 10 สตางค์นะคะ ระยอง 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ค่ะ ฉะเชิงเทรา 2 บาท 30 ค่ะ สระแก้ว 2 บาท 20 ถึง 2 บาท 40 ค่ะ แล้วก็อุดรธานี 2 บาท 20 ขอนแก่น 2 บาท 30 นะคะ มหาสารคาม 2 บาทจุด 30 สตางค์ถึง 2 บาทจุด 35 สตางค์ค่ะ ร้อยเอ็ดจะอยู่ใน 2 บาท 15 สตางค์ค่ะ กาฬสินธุ์ 1 บาท 90 ถึง 2 บาท 40 ค่ะ นครราชสีมา 2 บาทถึง 2 บาท 60 นะคะ ส่วนกากแห้งนะคะ ชลบุรี 2 บาท 90 ถึง 3 บาทค่ะ โคราช 2 บาท 80 สระบุรี 2 บาท 70 นะคะ โรงงานอาหารสัตว์ มันเส้น 7 บาท 10 สตางค์ถึง 7 บาท 20 สตางค์ มันเม็ดจะอยู่ใน 7 บาท 10 สตางค์ค่ะ กากแห้ง 3 บาทจุด 90 ถึง 4 บาทจุด 10 สตางค์ค่ะ ข้าวโพดจะอยู่ใน 9 บาท 35 ถึง 9 บาท 95 สตางค์ค่ะ ค่ะ ข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะคะ วันที่ 15 ตุลาคม 68 ค่ะ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ